สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอา เลขเด่นจากหนังสือหวยธงชัยมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ เลขเด่นงวดนี้ เลขเด่นจากหนังสือหวยธงชัย เด่น8กับ9นะคะ เลขงวดนี้เด่น8กับ9เด่น8กับ9ท่านคิดว่าจะเข้าหรือไม่นะคะลอง เอามาพิจารณาช่วยกันนะคะ เลขงวดนี้แอดจะ ไม่วิเคราะห์นะคะไม่วิเคราะห์ แต่ว่า ความน่าจะเป็นที่ จากการสังเกต ดูนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะจากการสังเกตจากการเอามาวิเคราะห์ดู เลขตรงนี้มักจะออก นะคะ96แล้วก็1หรือไม่ก็19นี่896 19นะคะ896แล้วก็19แอดคิดว่าเลขคงจะ อยู่ในนี้นะคะ เลขงวดวันที่16กันยายน2566แอดคิดว่าคงจะมีอยู่ในนี้นะคะ96แล้วก็19ถึงแม้ว่าจะเป็น หวยของออมสินก็ไม่เป็นไรนะคะมันก็สามารถ ออกได้นะคะ นี้หวยธกส.ก็เช่นกันนะคะ คงจะ ขาดไม่ได้ก็คือเลข1นะคะสำหรับเลขธงชัย เลข6กับเลข1หรือเลข9นะคะ แอดคิดว่าคงขาดไม่ได้ อาจารย์เอียดห้วยยอดให้มานี่ค่ะ18แต่ก็มี19เช่นกันนะคะ18แต่ก็มี19เช่นกัน นี่คือเลขอาจารย์เอียดห้วยยอดนะคะ แอดชอบสพพานนะคะถ้าเป็นหน้านี้ นี่แหละค่ะ 961 ท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่ ลองเอาไปพิจารณา ส่วนอาจารย์เอียดห้วยยอดนั้นให้มาดับศูนย์ทั้งบนทั้งล่างนะคะ นี่ค่ะ ดับศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง อาจารย์สงขลางวดที่แล้วก็ไม่เข้าเนาะ สูตรสำเร็จ เห็นไหมนี่ มาแบบนี้เลย196สูตรสำเร็จมา196ท่านชอบหรือไม่ งวดนี้ให้เด่นจริงๆมาวิเคราะห์ออกมา รางวัลที่1มี1มี8มี6นะคะงวดนี้ของ หนังสือหวยธงชัย นี่เขาว่ามา1 198เต็ง1นะคะ นี่เลขดับ5ท่านเชื่อหรือไม่ ดับ5หยิบเงินก็ยังให้มา818นะคะ เลขติด8ติด7นั้นมา2งวดแล้วนะคะงวดนี้ก็คืองวดที่3คงจะติด8ใช่ไหมคะ18ติด8หรือไม่ เลขงวดนี้ติด8หรือไม่ เลขงวดวันที่16กันยายน2566หยิบเงินให้เด่น1กับ8นะคะ อันนี้ก็เด่น1 8แล้วก็1เด่น19นะคะหยิบเงินให้เด่น1กับ8นะคะ เอามาดูเลขฮานอย เลขฮานอยนี้แอดก็ไม่ค่อยจะ ชมเท่าไหร่เนาะไม่ค่อย เอาไปเสี่ยงแม้กระทั่งเลข ใหญ่ของสลากกินแบ่งรัฐบาลแอดก็ ไม่ค่อยเอาไปเสี่ยงแต่ว่า ชอบเอามาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันแต่ว่าเอาไปเสี่ยงนั้น ก็ไม่ชอบเสี่ยงเท่าไหร่ ก็เป็นบางโอกาสนะคะที่ชอบเอาไปเสี่ยง สูตรธงชัยบนเด่น1นะคะ135นะคะ เลข35ก็คือหนังสือหวย รวยรวยส่วน สูตรยี่ปัวล่างนะคะเด่น1กับ3ท่านเชื่อหรือไม่ โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ สูตรธงชัยบน 135 เด่นสุด 35 ธงชัยบนนะคะ ส่วนยี่ปัวนั้นเด่นสุด 1 กับ 3 มี 19 หรือไม่ มีนะคะ มี 35 หรือไม่ มี 35 ตัวเด่นนะคะ 35 ตัวเด่น อันนี้คือ ปรากฏการณ์ใหม่ พิสูจน์ ธงชัยบนเด่น 35 ยี่ปัวล่างเด่น 1 กับ 3 เลขดับท่านดับหรือไม่ ท่านเชื่อหรือไม่ งวดที่แล้วดับอยู่นะคะ ดับสนิทเลย เลขดับนี้สามารถเอาไปตัดออกได้นะคะ เลขดับ ส่วนมากเลขดับนี้ ท่านสังเกตดูจะเห็นเป็นเลข 5 นะคะ ดับล่างก็มีเลข 5 เยอะนะคะ แสดงว่าเลข 3553 นั้น เป็นเลขดับ ฝันพยากรณ์ 473 นะคะ 473 ฝันพยากรณ์ ท่านคิดว่างวดนี้จะมี 8 หรือไม่ งวดที่แล้ว 8 ติดทั้ง 2 งวดนะคะ 82 78 แล้วก็งวดนี้จะเป็น 8 อะไร จะเป็น 18 หรือไม่ เลขอาสอเด่น 7 กับ 3 นะคะอาสอ เด่น 7 กับ 3 สรุปเลขฟันธงแปะกง แอดว่าไม่ค่อยจะเข้าเนาะ ไม่เข้า ไม่ค่อยจะเข้า ถ้าเข้าก็เข้า เลขอะไรคะ เลขหน้าปก ปกหลัง ปกหลังก็เข้า ปกหน้าก็เข้านะ บางทีก็เข้าทั้ง3ตัวเลย แต่ว่าเยอะมาเยอะจริงๆ ท่านจะเชื่อหรือไม่ อันนี้คือเลขปกหลังของ หนังสือหวยธงชัยนะคะ ต่อไปเรามาดูปกหน้านะคะ ปกหน้า ปกหลังที่เด่นหนึ่งก็มี เนี่ยเด่นหนึ่งของยี่ปัวว่าเด่นหนึ่งกับ3นะคะ ก็มี41 71 01นะคะ ส่วน3นั้นก็คือ73 ส่วนเลขนี้นะคะ เลขหน้าปกหน้าของหนังสือถูกหวยธงชัย แอดชอบตรงนี้ นี่นะคะ แอดคิดว่าคงเป็นบนนะจะมาหรือไม่ก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แอดก็ไม่อย่างรู้ได้ ถ้าท่านไม่ชอบงวดนี้ สามารถเลื่อนได้ไปซื้องวดต่อไปก็ได้นะคะ เลขเด่นงวดนี้ แอดคิดว่าคงมี 1นะคะ คงมี 1ก็ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่านจงถูกหวยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ